ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาเทพสูรเทวาเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาเทพสูรเทวาเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ